ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นนกกำลังทำรังแปลว่าอะไร ฝันเห็นนกกำลังทำรังอ่ะเป็นฝันที่ดีนะคะ แปลว่าคุณอ่ะจะสามารถทำงานเก็บเงินได้เยอะ มีดวงที่ว่าคุณอ่ะจะได้เดินทางไปพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้เดินทางไปเที่ยววัดร้าง มีดวงจะได้ไปงานศพไปร่วมพิธีกรรม อาจจะได้ไปร่วมพิธีกรรมทางด้านศาสนา ควรจะทำงานเก็บเงิน ในด้านความรักเนี่ยถือว่ารักไม่สมหวัง จะมีปัญหากับคู่ครอง ไม่ลงรอยกัน ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยจะสามารถทำงานเก็บเงินได้ ฝันเห็นนกทำรังเนี่ยควรจะระมัดระวังเกี่ยวกับการถูกใส่ร้ายป้ายสี จะได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อาจจะพลัดพรากจากลูกจากเมีย จะได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อาจจะพลัดพรากจากลูกจากเมีย หรืออาจจะมีปัญหารักสามเศร้า มีปัญหาเรื่องรักที่ผิดศีลธรรม การยื้อแย่งคนรัก ปัญหาความเจ้าชู้ทำให้เดือดร้อน อาจจะมีความรักผิดๆ หรือการยื้อแย่งคนรักกับคนอื่นได้ มีดวงอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี หรืออาจจะเสียชื่อเสียง อาจจะเสียชื่อเสียงเพราะคนรักได้ เลขนำโชค หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เจ็ด ค่ะ